สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆคนเลยค่ะ มาเร็วมายาเมื่อชาอุตา ให้มันสปือสปาร์ตกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จีจาด สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สุขเข้าไว้เยาวัน ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จะเจอจะตื่นตื่นตื่น จะเจอจะตื่นตื่นตื่น สวัสดีค่ะ สปือสปาร์ ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาร์ที่จาดกันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้มันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สะปืดสะปา
สวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆคนเลยค่ะ เบิกบานก่อนนะคะตอนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เพจนะคะ TSW นะคะ Teacher Sita LawOfUniverse กับคอร์สนะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ห้าหกเจ็ดหลักค่ะ สปือสปาน ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาที่จาดกันสิจ้า มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้มันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สะปืดสะปา
เย้
ตืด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  ตืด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  ตือตือตือ ตือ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 
สปื๊ดสปาร์ต
จ้ากันหน่อยเร็ว
ช้าๆอย่างนี้สปื๊ดสปาร์ตก่อนนะคะ
เฮลกันแล้วสิเรา
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน
สปือสปา
จิจาดกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็ว
ทัน
ทำให้มันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สปือสปา
สวัสดีค่ะ เย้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 
แย่
สปื๊ดสปาร์ตก่อนค่ะ
เดี๋ยวไม่ทันเขาปรับเปลี่ยนชีวิต
พิชิตความฝันสปื๊ดสปาร์ตจิจาดกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้มันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สปือสปา กันสิเรา
สวัสดีค่ะ อ่ะสปื๊ดสปาร์ตก่อนนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะนะคะขออนุญาตนะคะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆคนเลยนะคะยินดีนะคะต้อนรับนะคะวันนี้นะคะกับหัวข้อนะคะขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะเออนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับครูก้อยนะคะอัมพาพรฉลาดรอบนะคะวันนี้นะคะจากนะคะครูก้อยเองเป็น อ่าช่างนะคะเป็นช่างทำผมเนาะเป็นช่างทำผม ชีวิตนะคะ แย่เมื่อเจอสถานการณ์โควิดค่ะปิดร้านถูกปิดร้านจนทำให้ได้มาเจอกับครูสิตา เขาเรียกว่าวันนั้นนะคะเป็นวิกฤตแต่ในวิกฤตเราย่อมเจอโอกาสถูกไหมคะเมื่อเรามองหาเราจึงจะมองเห็นอ่ะทำให้ครูเองค่ะได้มาเจอกับ อ่าครูสิตาแล้วก็ TSW ค่ะจึงตัดสินใจนะคะเข้านะคะเข้าร่วม TSW ค่ะเพื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันและเปลี่ยนวิธีคิดค่ะเปลี่ยนตัวเองค่ะจากเป็นคนขี้บ่นนู่นนี่นั่นนะคะก็เปลี่ยนเป็นคนที่มีจิตใจนะคะใจเย็นขึ้นนะคะเปลี่ยนวิธีคิดอ่ะเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตเปลี่ยนนะคะคำนี้นะคะเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะเราจะมีความสุขค่ะในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเราจะมีความสุขและเห็นคุณค่าสีเขียวเหนียวซับค่ะนะคะเราจะมีความสุขในทุกๆวัน เมื่อเราตื่นขึ้นมาเราจะเจอกับชีวิตที่ วันนี้มันดีที่สุดสำหรับเราค่ะไม่ทราบว่าภาพชัดเสียงชัดไหมคะขออ่า confirm นิดนึงค่ะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะภาพชัดเสียงชัดเนาะ ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะ อ่านะคะวันนี้เจอกับครูก้อยในหัวข้ออะไรคะคุยอย่างไร ที่จะเปลี่ยนจากลูกค้าเนี่ยให้มาเป็นทีมงานหรือลูกลูกทีมของเราหรือสมาชิกของเราเปลี่ยนลูกค้าคุยอย่างไรจะทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ย เขามาเป็นทีมงานของเรา ถูกไหมคะวันนี้นะคะครูมาแบ่งปันนะคะอ่าครูมาแบ่งปันเพราะครูสามารถอ่าครูทำแล้วได้ผลน่ะครูทำแล้วได้ผลค่ะวันนี้ครูก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะใน อ่าคอร์สสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ห้า หก เจ็ดหลักนะคะเออเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้นะคะเอาไปใช้กันนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะคะเริ่มเลยเนาะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะ เริ่มเลยแล้วกันอ่ะเมื่อเมื่อกี้เราประวัติไปแล้วเนาะ วันนี้ค่ะอันดับแรกเลยค่ะเมื่อลูกค้าค่ะ เมื่อลูกค้าทักหาเราอ่ะครูเริ่มเลยนะคะครูเริ่มเลยเนาะทักหาเราค่ะที่สั่งสินค้าค่ะวันนี้เมื่อมีลูกค้าทักหาเราในการสั่งสินค้าสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรคะสิ่งแรกค่ะที่เราต้องทำคือค่ะ แนะนำค่ะด้วยหัวใจ และวางจิตค่ะเมื่อมีลูกค้าทักหาเราค่ะเราต้องแนะนำเขาด้วยหัวใจแนะนำเขาด้วยหัวใจและวางจิตค่ะให้ถูกว่า ว่าอะไรคะว่าวันนี้ค่ะใคร ที่ทักหาเราหรือใครที่มาเป็นลูกค้าของเราเขาจะได้ใช้สินค้าที่ดีจากเราเขา จะได้รับสิ่งที่ดีค่ะ เราต้องวางจิตเราให้ถูกว่าวันนี้ เมื่อมีคนทักหาเราเราต้องวางจิตก่อนว่า วันนี้เราจะไปให้อะไรกับเขาวันนี้เราจะให้ สิ่งดีๆค่ะเราจะให้ ผลิตภัณฑ์ดีๆกับเขาเขาจะ ได้รับ อะไร เขาจะได้รับอะไรจากการที่เขาได้ใช้สินค้าของเราเขาจะได้รับอะไรจากการที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราถูกต้องไหมคะเราวางจิตของเราค่ะใหม่เราต้องวางจิตว่าเราไปให้ ไม่ใช่ไปเอาค่ะอ่าเราต้องวางจิตของเราว่าวันนี้เราจะไปให้สินค้าที่ดีให้ผลิตภัณฑ์ที่ดีใครที่ได้กินใช้สินค้าของเราโคตรของโคตรโชคดีค่ะถูกต้องไหมคะ รู้ว่าทุกคนที่ขายสินค้าทุกคนก็ต้องได้เงิน จริงไหมคะแต่ สิ่งสำคัญที่มากกว่าเงินคืออะไรคือการที่เราได้ช่วยเหลือเขาค่ะคือการที่เรานะคะได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะได้แนะนำให้เขากินใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีได้แนะนำให้เขาใช้สินค้าที่ดีค่ะ เขาจะได้มีสุขภาพที่ดีสิ่งที่ได้รับมากกว่าเงินคืออะไรคะหัวใจถูกไหมคะนั่นไงสองสองสองนะคะจักรวาล confirm นะคะว่าสิ่งที่เราได้รับมากกว่าเงินคือ ความสุขค่ะ ความสุขในการที่ได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะอันดับแรกเลยเราต้องวางจิตให้ถูกว่าเรากำลังไปช่วยเขาเรากำลังเอาสิ่งดีๆไปให้เขาค่ะไม่ใช่ไปเอาจากเขานะคะและสิ่งต่อมาค่ะเมื่อลูกค้าทักหาเราเราวางจิตถูกแล้วใช่ไหมคะเมื่อเราวางจิตค่ะเราก็แนะนำค่ะผลิตภัณฑ์เราแนะนำสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าเมื่อเราแนะนำเขาค่ะแนะนำและเขาซื้อสินค้าของเราให้รู้ไปเลยว่าใครได้ใช้สินค้าของเราโคตรโชคดีถูกไหมคะและหลังจากนั้นค่ะติดตามผลค่ะติดตามผลค่ะว่าอ่ะลูกค้าของเราใช้สินค้าของเราแล้วเป็นอย่างไรบ้างติดตามผลค่ะว่าคุณพี่คะใช้สินค้าของเราแล้วอ่ะเป็นอย่างไรบ้างคะอ่าเราจะต้องคุยกับลูกค้าค่ะเหมือนลูกค้าคือครอบครัวของเรามีการติดตามผลค่ะมีการดูแลลูกค้าประดุจคนในครอบครัวค่ะอ่าถูกไหมคะดูแลลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันดูแลลูกค้าใส่ใจลูกค้าค่ะจะทำให้ลูกค้าเขาอ่าเขาเรียกว่าเป็นเราต้องสานสัมพันธ์เป็นมิตรต่อกันถูกไหมคะสานสัมพันธ์เป็นมิตรต่อกันเมื่อลูกค้าเห็นว่าเราดูแลเอาใจใส่ลูกค้าจะเกิดการประทับใจค่ะลูกค้าจะเกิดความประทับใจถูกไหมคะติดตามผลค่ะดูแลค่ะดูแลลูกค้าติดตามผลว่ากินแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะแนะนำค่ะแนะนำวิธีใช้ค่ะแนะนำวิธีกินค่ะแล้วติดตามผลคุณพี่เป็นอย่างไรบ้างคะน่ะถามค่ะแนะนำไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะไม่เข้าใจกับวิธีการใช้ถามได้นะคะติดตามผลให้รู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดเขาตลอดเวลาเราเป็นเหมือนอ่าญาติสนิทที่คอยให้คำปรึกษาเขาได้ตลอดเวลาถูกไหมคะและจะทำให้เขารู้สึกว่าเขากับเราเป็นครอบครัวเดียวกันอบอุ่นสามารถถามเราค่ะได้ตลอดเวลาเลยนะคะสามารถถามเราได้ตลอดเวลาโดยที่ลูกค้าไม่รู้สึกว่าอายหรือเขาเรียกว่าเกรงใจอ่ะใช่ไหมคะทุกคนเราต้องดูแลลูกค้าเราจะต้องติดตามผลเมื่อเราติดตามผลค่ะนะคะจะเกิดการอะไรคะจะเกิดการซื้อซ้ำค่ะถูกไหมคะจะเกิดการซื้อซ้ำเมื่อเราดูแลเขาเราแนะนำสิ่งที่ดีให้เขาเมื่อสินค้าหมดเขาต้องมามาสั่งกับเราจริงไหมคะเมื่อสินค้าหมดลูกค้าต้องมาสั่งกับเราค่ะจะทำให้ลูกค้าอยากสั่งซื้อสินค้ากับเรามากยิ่งขึ้นเพราะเราดูแลติดตามผลเขาแนะนำเขาด้วยหัวใจหลังจากนั้นค่ะเขาจะมาซื้อซ้ำกับเราถูกไหมคะเขาจะไปซื้อซ้ำกับบุคคลอื่นไปไปไม่ได้เพราะเราเอาตัวเองนะคะเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาแนะนำเขาดูแลลูกค้าด้วยหัวใจจึงทำให้เขารักเราและประทับใจในตัวเราจึงทำให้เขากลับมาค่ะเป็นลูกค้าเราอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นค่ะเราจะทำอย่างไรล่ะเมื่อลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเราควรจะแนะนำเขาอย่างไรจะคุยกับเขาอย่างไรนะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมาเป็นอ่าเป็นทีมงานหรือทำให้เขาได้เข้าระบบ TSW หรือแนะนำสิ่งที่ดีให้เขาวันนี้ครูจะบอกเลยค่ะว่า ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะอะไรคะ เพราะวันนี้เราแค่แนะนำเขาด้วยหัวใจ เราค่ะ ต้องแนะนำและบอกเขาว่าพี่คะ วันนี้ค่ะ พี่ได้ใช้สินค้าของเราดีไหมคะ ถามค่ะ ดีไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ และแนะนำเลยค่ะ เข้าสู่การแนะนำว่า เราแนะนำว่าวันนี้ค่ะ ถ้าคุณพี่นะคะ อ่า ซื้อสินค้าครบ สามพันห้าร้อย บาทถูกไหมคะ คุณพี่จะได้เข้าระบบ TSW คุณพี่จะได้ซื้อหรือกินใช้สินค้าในราคาของสมาชิกค่ะ เราจะต้องบอกในสิ่งที่เขาจะได้รับ เราจะต้องบอกในสิ่งที่เขาจะได้ ไม่ใช่เราจะได้ โอเคนะคะ เนาะเข้าใจใช่ไหมคะ อ่า แนะนำค่ะว่าวันนี้ค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าลูกค้าของเราค่ะ กินใช้สินค้าในราคาสมาชิก ต่อให้วันนี้ค่ะ พี่ไม่เป็นสมาชิก พี่ไม่เป็นทีมงาน พี่ก็ต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่ดี แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าลูกค้าของเราเนี่ย กินใช้ในราคาสมาชิก ถูกกว่าเยอะ ถูกไหมคะ และสิ่งที่จะได้คืออะไรคะ อ่า คุณจะได้สินค้าค่ะ ในการเป็นสมาชิกค่ะ คุณจะได้สินค้าเปิดบิลหรือสมัคร สามพันห้าร้อย บาท ถูกไหมคะ เราจะได้สินค้า ลูกค้าของเราจะได้สินค้าค่ะ ลูกค้าของเราจะได้สินค้า ราคา สี่พัน กว่าบาท ถูกไหมคะ อ่า ได้เรียนคอร์ส มีคอร์สให้เรียน มีคอร์สให้ลูกค้าเรียน ลูกค้าได้สินค้า และลูกค้าสามารถต่อยอดธุรกิจ หรือแนะนำเพื่อน แนะนำคนรู้จัก ให้ได้กินใช้สินค้า ลูกค้าของเราก็มีรายได้ ถูกไหมคะ ลูกค้าของเราก็จะมีรายได้ค่ะ เราต้องบอกในสิ่งที่ลูกค้าของเราเนี่ยจะได้รับเมื่อเขาเป็นสมาชิก หรือเมื่อเขาเป็นทีมงานเป็นตัวแทน เขาจะหนึ่งเขาจะได้กินสินค้าในราคาที่ถูก จริงไหมคะ สองค่ะ เขาจะได้เรียนคอร์ส อ่า เขาจะได้เรียนคอร์ส เขาจะได้เข้าระบบ TSW ค่ะ สามค่ะ เขาสามารถต่อยอดธุรกิจได้ ไม่ว่าเขาจะแนะนำหรือบอกต่อสินค้านี้กับใครค่ะ ทุกการสั่งซื้อถูกไหมคะ เขาจะได้รับอะไร เราต้องบอกในสิ่งที่เขาจะได้รับ ไม่ใช่ตัวเราจะได้ ถูกไหมคะ เหมือนเราเช่นกันค่ะ วันนี้เราเองก็กินใช้สินค้าถูกไหมคะ ก่อนที่จะเข้ามาสู่ระบบ TSW ทุกคนต้องกินใช้สินค้า เมื่อทุกคนกินใช้สินค้าค่ะ และรู้ว่ามันดีอย่างไร ถูกไหมคะ ดีอย่างไร เมื่อเรากินเราเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเราค่ะ เมื่อเรากินใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเราเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเรา เราเองก็บอกต่อถูกไหมคะ แล้วจะดีกว่าไหม ถ้าการที่เรากินใช้สินค้าเนี่ย เราเป็นผู้บริโภค แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นผู้ อ่า ผู้เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนหรือเป็นสมาชิกหรือเป็นหุ้นส่วนของบริษัท หรือเป็นหุ้นส่วนของ อ่ะ หรือ หรือเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองเนาะ เออ หรือเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองนั่นแหละค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะได้กินสินค้าที่ถูกลง และเรายังสามารถต่อยอดธุรกิจเรายังสามารถได้เข้าไปเรียนเข้าไปศึกษา ในระบบ เพราะในระบบค่ะเมื่อลูกค้าของเราเข้าไปแล้วค่ะเขาจะได้เรียนรู้เขาจะได้เขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบค่ะ อ่าถูกใช่ไหมคะเขาจะได้เรียนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในระบบ เขาจะได้ เรียนคอร์สค่ะ เขาจะได้ดูสื่อรีวิวหรือข้อมูลต่างๆที่อยู่ในระบบ เขาจะได้เข้าใจการใช้สินค้ามากยิ่งขึ้นเขาจะได้เข้าใจผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้อย่างไรกินอย่างไรเพราะในระบบของเรามีทุกอย่างค่ะ เพราะในระบบของเรามีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสื่อรีวิวต่างๆค่ะผลิตภัณฑ์ต่างๆราคาขายเท่าไรราคาสมาชิกเท่าไรเนาะอ่ะ คอร์สเรียนค่ะ มีลิงก์แนะนำตัวแทนถูกไหมคะมีลิงก์แนะนำมีประวัติ เขาเรียกว่าการเข้าสู่ระบบมีทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เขาจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเขาจะเข้าใจและสามารถต่อยอดธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เพียงเขากินใช้สินค้าเขาเป็นสมาชิกเขาบอกต่อ เขาสามารถสร้างรายได้นั่นคือการช่วยคนถูกไหมคะนั่นคือการที่เราได้ให้สิ่งดีๆกับเขาถูกต้องไหมคะ เราได้ให้หนึ่งเราได้ให้ผลิตภัณฑ์ที่ดี อันนี้ครูขอวกไปที่การวางจิตนะคะวกไปที่การวางจิต ถูกไหมคะข้อสุดท้าย เมื่อ เราได้พาเขาเข้าระบบในระบบมีให้เขาทุกอย่างนั่นคืออะไรคะหนึ่ง เราได้ช่วยให้เขาได้ใช้สินค้า ได้มีสุขภาพที่ดีได้กินผลิตภัณฑ์ที่ดีถูกไหมคะหลังจากนั้นค่ะเขาได้เข้าระบบเขาสามารถสร้างธุรกิจของเขาได้เขาสามารถต่อยอดธุรกิจได้เขาสามารถมีทีมงานได้เขาสามารถเติบโตได้ นั่นคือการช่วยคนถูกไหมคะนั่นคือการให้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จิตของเรา เราต้องวางจิตของเราว่าเราค่ะวันนี้เราได้ให้ หรือได้ช่วยเหลือผู้คน เงินมันได้อยู่แล้วถูกไหมคะแต่ มากกว่าเงินคือการได้ช่วยเหลือผู้คนการที่เราได้ให้อาชีพดีๆกับเขาค่ะการที่เราได้ให้อาชีพดีๆกับเขาการที่เราได้ให้ผลิตภัณฑ์ดีๆกับเขาการที่เราได้ให้ เขาได้ มีรายได้ จากสิ่งที่เราทำวันนี้ค่ะถ้าเราให้เขาด้วยหัวใจสิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือ ใจเช่นกันค่ะ เพราะเราให้เขาด้วยหัวใจเขาก็จะรักเรา เช่นกันถูกไหมคะ และนะคะ เมื่อเราแนะนำเขาเมื่อเราแนะนำเขาค่ะเขาได้เข้าระบบนะคะเมื่อเขาเราจะบอกอ่ะเราต้องบอกในสิ่งที่เขาจะได้รับถูกไหมให้เขาไปดูในระบบให้เขาเข้าระบบแนะนำว่าเมื่อเขาเป็นสมาชิกจากการที่เขาเนี่ยเป็นลูกเป็นแค่ลูกค้ากินใช้สินค้าแล้ววันนี้เราแนะนำให้เขาได้เข้าระบบ เป็นสมาชิกเขาจะได้สิทธิประโยชน์อะไรเขาจะได้อะไรบ้าง จากการที่เขาเข้าระบบ TSW ถูกต้องไหมคะ นะคะและ นะคะเมื่อเขาได้เข้าระบบค่ะเราก็มีหน้าที่แนะนำค่ะแนะนำค่ะพาให้เขาไปเข้าระบบให้เขาไปเรียนรู้ในระบบนะคะ อ่าสักครู่เดียวนะคะให้เขาเข้าไปเรียนรู้ในระบบพาหรือสอนค่ะหรือบอกค่ะ ให้เขา ไปเรียนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกไหมคะเรามีหน้าที่พาเขาเข้าระบบและไปเรียนรู้ทุกอย่างในระบบค่ะไปเรียนรู้ทุกอย่างในระบบแล้วเขาจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเขาจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นและ อ่าหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นอ่ะเราจะทำอย่างไรคะเมื่อเราแนะนำหรือพาเขาเข้าระบบไปแล้วนะคะเมื่อเราแนะนำหรือพาเขาเข้าระบบไปแล้ว เขา ตัดสินใจหรือยังคะ เขาตัดสินใจแล้วค่ะ นั่นคือการที่เขาได้ตัดสินใจค่ะที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TSW ของเราหรือเขาตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตถูกไหมคะแนะนำให้เขาดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันควบคู่ไปด้วยนะคะแนะนำให้เขาเรียนคลิปติดตามครูสิตาค่ะ แนะนำให้เขา ศึกษา อ่าแนะนำให้เขาเข้าระบบถูกต้องค่ะแนะนำให้เขาเข้าระบบเข้าระบบแล้วเขาจะรู้เขาจะเข้าไปศึกษาค่ะเขาจะรู้ทุกอย่างและเมื่อเขาเข้ามาเป็นอ่าจากลูกค้าเขามาเป็นทีมงานของเราได้ยังคะ เข้าแล้วถูกไหมคะมาเป็นทีมงานของเราแล้ว นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราจะต้องทำนี่แหละค่ะคุยอย่างไรเราก็แค่ไปให้ค่ะไม่ยากเลยเราก็แค่ไปให้ค่ะ ครูเอง นะคะครูเองนะคะ จากประสบการณ์นะคะครูเองแนะนำค่ะเมื่อมีลูกค้าทักมาครูก็แนะนำในสิ่งที่เขาจะได้รับเมื่อเขาเป็นสมาชิกค่ะเมื่อเขาซื้อสินค้าวันนี้เขาจะซื้อสินค้าถูกลงถ้าเขา เป็นสมาชิกเราและเขายังจะสามารถมีรายได้แล้วเขายังจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมคะเขา อาจจะมีทีมงานเขาจะมีทีมงานเขาจะเจริญเติบโตเขาจะเป็นเพชร เขาจะยิ่งใหญ่ ได้เช่นกันวันนี้ เราไม่ได้มองเขาแค่เขาเป็นตัวเล็กตัวน้อยถูกไหมคะแต่เรามองว่าทุกคนค่ะ ที่ได้เจอครูสิตาค่ะทุกคนที่ได้เจอครูสิตาทุกคนที่ได้เข้าหรือศึกษาหรือ อาดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนจริงไหมคะทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนทุกคนได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนความคิด ชีวิตเขาก็เปลี่ยนเขาได้ชีวิตใหม่เกิดใหม่โดยไม่ต้องตายเกิดใหม่ในร่างเดิม จริงไหมคะ อ่าทุกคนในที่นี้ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการที่ทุกคนได้เจอคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเจอครูสิตาและเจอ TSW ใช่หรือไม่ นะคะ วันนี้นะคะเราก็แค่ให้เขาด้วยหัวใจ ไม่มีอะไรมากค่ะ เราแค่บอกในสิ่งที่เขาจะได้รับเราให้เขาด้วยหัวใจ เราให้ เขาได้มีชีวิตใหม่เราให้เขามีรายได้เราให้เขาเจอระบบที่ดี และเขาค่ะจะไปช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย เขาจะไปช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายค่ะ บนโลกใบนี้ ให้ได้เจอผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะให้ได้ใช้สินค้าดีๆค่ะ ให้ได้ใช้สินค้ามงคลและยังจะสามารถให้เขา ได้มีรายได้ค่ะให้เขาได้มีรายได้ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น จากการที่เขาได้เปลี่ยนวิธีคิดหรือจากการที่เขาจากการที่เราเนี่ยไปแนะนำเขาถูกไหมคะจากการที่เราแนะนำเขาด้วยหัวใจด้วยความจริงใจค่ะ เขาจะได้เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปต่อยอด เขาจะได้ไปต่อยอดเขาจะได้ อ่า เอาไปแนะนำผู้อื่นเขาจะได้ไปแนะนำเขาจะได้ไปบอกต่อสิ่งดีๆเช่นเดียวกันค่ะวันนี้เราก็แค่ให้ ให้เขาด้วยหัวใจวางจิตแห่งการให้ว่าวันนี้เราไปให้สิ่งดีๆกับเขาวันนี้เราไปให้อาชีพที่ดีกับเขาแค่นั้นเองค่ะวันนี้เราไปให้สิ่งดีๆเราไปให้อาชีพ ที่ดีกับเขา แค่นั้นเองค่ะ วันนี้เราต้องวางจิตให้ถูกไม่ใช่เราไปวางจิตว่า นะคะโดนสักครู่เดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปวางจิตว่าเราเนี่ยจะไปเอาค่ะ ถ้าเราวางจิตว่าเราไปเอาเราไม่มีทางที่จะได้ค่ะเพราะจิตของเรามันโลภค่ะ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรว่าจิตของเรากำลังอยากได้อยากเอาแต่วันนี้ค่ะสิ่งหนึ่งเลยค่ะ จะทำให้เราสำเร็จคือการที่เรา ได้ไปให้เขาให้ก่อนค่ะจึงได้รับจริงไหมคะเราต้องให้ก่อนจึงได้รับจิตของเราเนี่ยต้องวางจิตให้ถูกว่าเราไปให้เขา เขาจะได้อะไรจากการที่เขามาเป็นทีมงานมาเป็นสมาชิกเขาจะได้อะไรเขาจะได้สินค้าในในในราคาที่ถูกเขาจะได้กินใช้สินค้าในราคาสมาชิกเขาสามารถต่อยอดธุรกิจได้ นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะอ่าวันนี้นะคะ ง่ายมากนะคะวันนี้ ง่ายมาก แค่ทุกคนวางจิตให้ถูกสรุปก็คือเราต้องให้ก่อนค่ะเราจึงจะได้รับเราต้องวางจิตให้ถูกว่าเราให้ เราได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะ วางจิตให้ถูกให้ก่อนจึงได้รับถูกไหมคะเออนะคะทุกอย่างค่ะ มันง่ายและเป็นไปได้นะคะทุกอย่างมันง่ายนะคะวันนี้ค่ะแค่นั้นการที่เราคุยแบบนี้การที่เราคุย เราแนะนำเขา การที่เราคุยเราแนะนำเราส่งต่อค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆอาชีพดีๆให้กับผู้คนนั่นก็คือการให้การที่เราได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะและสิ่งต่างๆจะสะท้อนกลับมาหาเรา นะคะและสิ่งต่างๆจะสะท้อนกลับมาหาเราเองถ้าเราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ให้ด้วยใจที่ไม่หวังผลตอบแทนแต่เรามีเราได้ออกไปให้แล้วอะเออเขาไม่รับไม่เป็นไรแต่วันนี้เราได้ไปให้เราได้ไปแนะนำสิ่งดีๆค่ะให้กับผู้คนนะคะวันนี้นะคะวันนี้ว่าเด็ดแล้วนะคะเออนะคะ วันนี้ว่าเด็ดแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะเด็ดยิ่งกว่านะคะเพราะทุกคนนะคะจะได้พบกับ ผู้ชายคนนี้ค่ะทุกคนจะได้พบกับผู้ชายคนนี้นะคะคนที่จาก พนักงานประจำค่ะจากพนักงานประจำนะคะจากพนักงานประจำที่แบบเป็นอาช่างเทคนิคเป็นช่างไฟฟ้านะคะคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตค่ะตามทางแบบไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะ รวยได้อ่าทำงานนะคะทำงานประจำใช้ชีวิตตามทางแบบ อ่าตามทางแบบไม่กล้าฝันน่ะว่าจะมีชีวิตที่ดีหรือร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะวันนี้นะคะ เขาไม่คิดเลยว่าเขาจะรวยได้จากงานที่เขาทำนะคะจนมาเจอค่ะจนเขามาเจอทางลัดทางรอดและได้ศึกษาค่ะกว่าจะเชื่อค่ะใช้เวลาถึงสามปีด้วยกันนะคะกว่าจะเชื่อนะคะใช้เวลา ถึงสามปีด้วยกันจนเขาตัดสินใจสำเร็จค่ะเขาก็สำเร็จวันนี้ขึ้นเป็นผู้นำหลักล้านในระบบ TSW นะคะ กับหัวข้อนะคะ กับหัวข้อนะคะขายเป็นบริการเป็นเห็นเงินล้านบายพ่อเอิร์ธนะคะณัฐพงษ์หอมอินนะคะพรุ่งนี้เราจะได้พบกับนะคะพ่อเอิร์ธนะคะณัฐพงษ์ณัฐพงษ์หอมอินนะคะกับหัวข้อขายเป็นบริการเป็นเห็นเงินล้านนะคะแล้วนะคะพบกับพ่อเอิร์ธในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อ่าไม่รู้ว่าหมดเวลาหรือยังนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเองนะคะก็ได้มาแบ่งปันนะคะกับคุยอย่างไรนะคะกับหัวข้อคุยอย่างไรให้ ลูกค้าของเราเนี่ยกลับมาเป็นทีมงานของเรา นะคะวันนี้ครูได้มาแบ่งปันและหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะหรือไลฟ์ในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนนะคะใครที่ได้เอาไปใช้นะคะทุกคนจะนะคะ จะเขาเรียกว่าทุกคนจะมีทีมงานทุกคนจะเปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นทีมงานนะคะใครที่เอาไปใช้นะคะครูหวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะอ่าวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามทุกคนที่เข้ามาเรียนทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตกันทุกคนและนะคะจะมีผู้คนอีกมากมายที่เข้ามาย้อนดูเข้ามาย้อนเรียนนะคะทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเมื่อได้เปลี่ยนวิธีคิดนะคะอืมสำหรับวันนี้นะคะครูเองนะคะลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะไลฟ์หน้าคลิปหน้านะคะกับคอร์สหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คลิปปิด